สวัสดีค่ะ จากบริษัท เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่น จำกัดนะคะ วันนี้เราจะพามาดู EXpension Valve รุ่น HFES นะคะ เราจะมีทั้ง 8 ตัน แล้วก็ 10 ตันเลย 1 กล่องนะคะ อะไหล่ 1 กล่องจะมี อะไหล่เพิ่มเติมให้ด้วยนี่จะมีน็อตให้ด้วยนะคะ 2 ตัว แล้วก็จะเป็นท่อตรงทั้งคู่เลย รูปร่างจะเป็นประมาณนี้ ท่อเข้าท่อออกของ 2 ตัวนี้นะคะ ท่อเข้าจะอยู่ที่ 5/8 นะคะ ท่อออกจะอยู่ที่ 7/8 นะคะ Expand รุ่น HFES นะคะ จะมีสาย balance แรงดัน แบบบัดกรีปลายท่อไม่ใช่เกลียวนะคะ และจะเป็นตัวที่ต้องการความแม่นยำในการควบคุม superheat นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถ add ไลน์มาที่ @mpress9 หรือทักมาที่ทางเพจเราก็ได้นะคะ เพจชื่อว่า เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่น ค่ะ ขอบคุณค่ะ